สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบกับป้า channel อีกคือเก่าเนาะครับผม มื้อนี้ป้า channel สิเอาปัญหานะครับ สิมาคุยปัญหาหลังจากที่เฮาปลูกฟักทองนะครับ หลังเก็บเกี่ยวนะครับ หลังจากทำนาแล้วนะครับ เฮาปลูกฟักทองนะครับ ก็สิเอาปัญหามาย้ำเตือนกัน เป็นข้อเตือนนะครับ สำหรับพี่น้องท่านใดที่คิดว่าจะปลูกฟักทองหลังเก็บเกี่ยว หลังเฮาเก็บเกี่ยวข้าวไปแล้วนะครับ หลังทำนานะครับผม นี่ครับ ป้า channel ก็เลยสิเอาปัญหาที่ได้พบเจอแล้วครับพี่น้องครับ ได้เอามาแชร์ประสบการณ์กับพี่กับน้องนะครับ ให้เฮาได้ฮู้ประสบการณ์ไว้อีกหนึ่งปัญหานำกันนะครับ ว่าปัญหาการปลูกฟักทองหลังทำนาแล้วเนี่ย มันมีปัญหาอิหยังแหน่นะครับ ที่ป้า channel ได้พบเจอนะครับ ก็เลยสิเอามาเพื่อเป็นข้อเตือนใจนะครับ สำหรับพี่น้องท่านใดที่คิดอยากจะปลูกฟักทองนะครับ คือการเฮ็ดเกษตรนะครับพี่น้อง ทุกอย่างทุกตัวมันก็มีปัญหาหมดแหละครับ แต่ว่าพอเฮาฮู้ปัญหาปุ๊บ เฮาก็เอาปัญหามาแชร์กัน แล้วก็หาวิธีป้องกันนะครับ แล้วเฮาก็จะสำเร็จนะครับ การเฮ็ดเกษตรนะครับพี่น้อง เฮ็ดเกษตรนี่มันเหมือนกับว่ามันจะง่าย แต่มันก็บ่ได้ง่ายนะครับ เหมือนจะยาก มันก็บ่ได้ยากหรอกครับพี่น้องครับ เพียงแต่ว่าเฮาต้องรู้จักเทคนิค รู้จักศึกษา รู้จักเรียนรู้อยู่กับเขาให้ได้ แล้วก็รู้จักสังเกตนะครับ การเจอปัญหา การแก้ปัญหาตลอดนี่ เดี๋ยวเฮาสิเฮ็ดเป็น ประสบการณ์มันสิสอนเฮาเองครับ การเฮ็ดเกษตรครับ ที่สิ่งสำคัญนั่นก็คือใจของเฮาครับ ว่าใจเฮาสู้บ่ เฮาสิท้อบ่นะครับ หลังจากที่เฮาเจอปัญหาไปแล้วนะครับพี่น้อง เฮาเจอปัญหาไปแล้ว ว่าแต่เฮาบ่ท้อนะครับ เฮาก็จั่งใดเฮาก็สำเร็จครับพี่น้องครับ มันก็สิมีทางออกให้เฮาเฮ็ดนะครับ ประสบการณ์มันสิซ่อยสอนเฮาให้เฮาเรียนรู้นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ จั่งใดก็สำเร็จแน่นอนนะครับผม ขอเพียงแต่ว่าเฮาอย่าท้อนะครับ เฮ็ดเทื่อนี้มันบ่ได้ เทื่อหน้าเฮาก็ศึกษาเรียนรู้ไปนะครับ เดี๋ยวมันก็ต้องสำเร็จสักวันหนึ่งครับพี่น้องครับ อย่าไปท้อครับ การเฮ็ดเกษตรครับพี่น้อง อันนี้คือป้า channel พาพี่น้องมาชมนะครับ อันนี้เป็นฟักทองนะครับ เพิ่งปลูกได้จะเกือบ 2 อาทิตย์แล้วครับพี่น้องครับ แล้วก็สิพาไปเบิ่งนะครับ ปัญหาที่พบเจอนะครับ มันเกิดจากหยังนะครับ เดี๋ยวป้า channel พาไปเบิ่งนะครับ สิเบิ่งยกตัวอย่างลักษณะนะครับ ลักษณะของต้นที่เกิดปัญหาครับผม นี่ครับพี่น้อง เจอแล้วครับพี่น้อง ต้นที่เกิดปัญหานะครับ ว่าปัญหาเขาเกิดจากหยังนะครับ พี่น้อง อันนี้เบิ่งนะครับ นี่ครับ รากเขานะครับ เหมือนถูกกัดกินไปนะครับ บ่แม่นเชื้อรานะครับ บ่แม่นเชื้อราครับ ถูกกัดกิน เหมือนกัดกิน ถูกฮากใต้ดินนะครับ เขาไปบ่ได้ครับ เขาถูกกัดขาดไปตั้งแต่ตอนอยู่ใต้ดินครับพี่น้องครับ นี่แหละครับ ยกตัวอย่างไปแล้วต้นหนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือเริ่มมีเรื่อยๆนะครับพี่น้อง นี่ครับต้นหนึ่งครับพี่น้องครับ นี่ครับ เขาสิค่อยๆเป็นต้นครับ ที่ค่อยๆเป็นต้นเหี่ยวไปตายไปนะครับพี่น้อง เดี๋ยวป้า channel สิถอนขึ้นให้เบิ่งครับว่าข้างล่างเขาเป็นแบบนี้ครับพี่น้อง ขาดไปเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ เขาจะขาดไปเลยนะครับ เพราะว่าเขาถูกกัดนะครับ ถูกกัดไป ศัตรูตัวร้ายที่มากัดนะครับ ก็คือแมงจีซอนครับพี่น้องครับ แมงจีซอน เนื่องจากว่านาป้า channel นี่ แถวนี้มันเป็นดินลักษณะเป็นดินทรายนะครับ ดินทรายแล้วก็อยู่โน่นนะครับ เฮ็ดให้แมงจีซอนมีนะครับ จีซอนน้อยในดินนะครับ พี่น้อง เขาก็สิมากัดกินนะครับ นี่ครับ ปัญหา เจอได้พี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ นี่นะครับ เหตุผลที่เป็นหยังคือต้องป้า channel ต้องปลูกสองต้นไว้เพื่อนี่แหละครับ กันไว้นี่แหละครับ เห็นบ่ครับพี่น้อง ถอนขึ้นคือขาดไปเลยนะครับ เขาถูกกัดฮากตอนเขาอยู่ใต้ดินครับ ฮากเขาถูกกัดขาดอยู่ใต้ดินนะครับ เป็นของชอบนะครับ ฮากฟักทองอ่อนนี่ ที่ปลูกใหม่ๆนี่ เป็นของชอบของแมงจีซอนนะครับ พี่น้องครับ นี่แหละครับ ปัญหาครับพี่น้อง นี่ครับ มันมีวิธีแก้ครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งวิธีแก้กันครับผม ครับพี่น้อง วิธีแก้ก็ของป้า channel ก็มีอยู่ว่านี่แหละครับ ให้เฮาโรยนะครับ ให้เฮาโรยฟูราดานนะครับ พี่น้อง ฟูราดาน กันแมลงที่อยู่ในดินนะครับ กันพวกแมงจีซอน พวกมดนะครับ ที่จะนำเชื้อรา หรือว่าเขาสิมากัดแทะยอด กัดแทะใบ กัดแทะฮากนะครับ ของฟักทองครับพี่น้องครับ เฮาโรยแล้วครับ หลังจากที่เฮาโรยแล้วก็ให้เฮาหดน้ำนะครับ หดน้ำแล้ว แล้วเขาจะซึมลงดินนะครับ พอเขาซึมลงดินตัวนี้จะบ่เป็นอันตรายนะครับ เพราะว่าเขาอยู่ในดิน เขาลงไปในดินแล้วนะครับ เป็นการป้องกันนะครับ เป็นการป้องกันครับพี่น้องครับ นี่แหละครับ ป้า channel ก็โรยไปแบบนี้นะครับ นี่ครับพี่น้อง ให้เบิ่งเลยครับ นี่ครับ โรยไปนะครับ ถ้าแบบนี้เอาอยู่นะครับ พี่น้องครับ แต่ว่าเราต้องหมั่นมาย่างรอบเบิ่งนะครับ หมั่นมาย่างเบิ่งนะครับ นี่นะครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ป้า channel เพิ่งโรยไปนะครับ พี่น้อง เพิ่งโรยไปครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะหดน้ำนะครับ หดน้ำเพื่อให้เขาละลายลงในดินนะครับ ป้องกันแมงจีซอนนะครับ ป้องกันมดนะครับ ที่จะมารบกวนนะครับ เป็นศัตรูพืชต่างๆนะครับ ที่เฮ็ดให้ การเจริญเติบโตของเขาหยุดชะงักนะครับ พี่น้องครับ นี่นะครับ ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ ที่เอามาแชร์ประสบการณ์นะครับ ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนะครับ สำหรับพี่น้องที่ต้องการที่จะปลูกฟักทองหลังทำนานะครับ พี่น้องครับ ปัญหามันก็มี อันนี้เป็นอีกปัญหาหนึ่งนะครับ ที่เอามาแชร์กันล่ะครับ พี่น้องครับ ให้พี่น้องได้เป็นคล้ายๆว่าเป็นข้อเตือนใจนะครับ สำหรับพี่น้องที่สิปลูกฟักทองหลังเก็บเกี่ยวนะพี่น้องเนาะ ที่ว่าเอามาฝากพี่ฝากน้องนะครับผม ครับ อันนี้ก็เป็นหลักสูตรของป้า channel นะครับ วิธีแก้ปัญหานะครับ ให้เฮาใส่ฟูราดานแบบนี้นะครับ อาทิตย์ละเทื่อนะครับ พี่น้อง อาทิตย์หนึ่งใส่เทื่อหนึ่งครับ ป้า channel อาทิตย์หนึ่งใส่เทื่อหนึ่งครับ ถ้าหลังจากนั้นปุ๊บ คือเขาสิเจือจางไป แล้วก็พวกแมลงศัตรูพืชสิกลับมาคือเก่านะครับ พี่น้อง กะนี่แหละครับ เทื่อหนึ่ง อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ ใส่อาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะครับผมพี่น้อง นี่นะครับ ก็เป็นเทคนิคดีๆนะครับ เป็นอีกวิธีแก้วิธีหนึ่งนะครับ ที่เอามาฝากพี่ฝากน้องนะครับ ก็พี่น้องผู้ใดก็ชื่นชอบนะครับ ชื่นชอบก็กดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ป้า channel กับทีมงานนะครับเนาะ ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ป้า channel ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ